อันนี้ก็จะเป็นชุดชามของ Scoopy นะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราไปลองใส่ดูนะ ว่ามัน จะเป็นยังไง เพราะว่าโดยปกติผมชอบยกล้ออยู่แล้วนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูล้อลอยนะครับผม เพื่อน ก่อนที่จะกราบสวัสดีท่านผู้เจริญและชาวโซเยสและชาวเลสซิ่งทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีเลสซิ่งนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับผมนี่ ต้องขอบคุณเพนฟิ่งวิ่งทุกโลนะครับผมที่ส่งชามมาให้นะครับผมก็ใครสนใจติดต่อก็เดี๋ยวผมทิ้งเฟซแล้วก็ไปติดตามช่อง YouTube เจ็ดเวลา อันนี้ก็จะเป็นชุดชามของ Scoopy นะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราไปลองใส่ดูนะ ว่ามัน จะเป็นยังไง เพราะว่าโดยปกติผมชอบยกล้ออยู่แล้วนะเพื่อนนะผมชอบยกล้อนะก็ชุดชามนี้ก็จะทำให้ผมยกขึ้นง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าเวลาผมยกปกติแล้วมันเป็นยังไงครับผมยกแล้วร่วง แล้วเป็นยังไงถ้าใส่ชามแล้วยกเป็นยังไงครับผมโอเคไปเจอกัน นี่เพื่อนก็ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวดูความมันเนี่ยเดี๋ยวผมพายกแบบรถอันนี้ดู เห็นไหมเนี่ยเพื่อนมันยกขึ้นแบบ ยกแบบราวกาวมากเพื่อน เราเพื่อนๆดูอัตราเร่งก่อนก็ได้แหละ80 80โอ้โห80นี่รถสั่นทั้งคัน ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองดูล้อลอยนะครับผม130เลยว่ะเพื่อนแต่ก็ มันเป็นรถเดิมโรงงานเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ระยะทางเท่าไหร่ถึงจะได้130นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวลองไปลองยกล้อแล้วก็ ไปลองหาเส้นลองดูว่าจะถึง130ใช้เวลากี่โลนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นบายพาสนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองจับ GPS ดู ว่า มันจะได้เท่าไหร่นะมันนะ โอ้โหอันนี้ผมเผลอผมทะลึ่งถอดกองนะเพื่อนนะ คือผมลองแบบไม่ใส่กองอ่ะ มันเขาเรียกว่าครับผมลองแบบมีกองอ่ะแล้วมันขึ้นช้ามากเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอดกองวิ่งดูนะผม หมอบหน่อยหมอบหน่อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ถอดกองวิ่งแล้วเหี้ยมากเพื่อนๆ โอ้โห ผมว่าใส่กองวิ่งยังได้เยอะกว่าอย่างเงี้ยเลย โคตรจี้เลยเพื่อน ถอดกองวิ่งนึกว่าจะเฟี้ยวโถ่เอ้ย เราไปดู GPS กันดีกว่า โธ่ ไอเราก็นึกว่าถอดกองมันจะดีเพื่อนผมนั่งถอดกองอยู่นานเลยนะเพื่อน GPS ทั้งหมด โห 91G แทบร้องไห้อ่ะเพื่อน นี่เพื่อนผมให้ดูผมถอดกองจริงนะไม่ได้โม้เนี่ย รู้เห็นไหมนี่เพื่อนดู แล้วเพื่อนๆดูที่ว่าผมอยากทำมาเพื่อยกล้อ เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ตอนผมไปกองวิ่งอ่ะแม่งโอเคกว่านี้เหมือนคือเนี่ยมันเป็นรถเดิมทุกอย่างเพื่อนมีชามใบเดียว คือล้อลอยมันได้120แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ระยะทางเท่าไหร่อะไรยังไง เห็นนะ มันก็แบบยังเฟี้ยวอ่ะเพื่อน คือดีกว่าตอนแรกที่มันยกล้อไม่ขึ้นเลยนะ เป็นไง โอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงถ้ามีคนถ่วงนี่มันจะขนาดไหนอ่ะ ที่ผมยกคนเดียวเนี่ยเอาเดี๋ยวดูดิไม่มีใครนั่งด้วย เดี๋ยวเรายกใหม่เพื่อน โอ้ โอเคครับผมถือว่าผ่านครับผมชามใบนี้ทำยกล้อยาวๆได้ แล้วก็ 80-90 ไวมากสำหรับรถเดิมนะครับผม เอาดิเอาดิกดต่อครับไม่หมอบครับไม่หมอบแต่หมอบดีกว่าเพราะหมอบไม่หมอบมีค่าเท่าเดิมครับโอ้ยเอาดิเอาดิ <laughs> 100ครับผม มันขึ้นไวมากเลยนะเพื่อน100อะ แล้วมันเป็นรถเดิมอ่ะเพื่อนๆนี่น้ำมันเดิมน้ำมันปั๊มเลยนะ โคตรชอบเสียง เพราะว่าถ้าอันเดิมอ่ะเพื่อนพอถึงสัก80 ถึง 100นี่รถมันสั่นกระพือเลยนะเพื่อนนะ ก็ยกล้อในที่ปิดนะเพื่อนอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะว่าแถวนี้มันมีแต่ป่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะผม เดี๋ยวลองฟรีไฟออกดิ ไปกันต่อครับผมวันว่างๆครับ เฟี้ยวนะต้องบอกว่าเฟี้ยวนะ แม่งยกมันว่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดเอาเนี่ยถ้าแบบผมมีคนถ่วงด้วยแม่งคงสุดทางอ่ะ เฮ้ยเข้าข้างทางไม่เอาครับ แต่เบิร์ดมันว่ามันยกยังไงวะ ยกล้อมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนนะผมบอกเลย ก็ถือว่าเฟนนี้ผ่านแล้วกันถึงมันจะ เอาอะไรมากกับรถเดิมนะครับเพื่อนๆรถบ้านยางเดิมชามใบเดียว ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคละแบบไปดันโลไม่น่าอายใครนะถ้าเกิดว่า ช่วงแบบสายหมกสายรถเดิมไม่น่าอายใคร เดี๋ยว เสียงกลองโคตรดังอ่ะ โอ้โหเสียงกลองดังโคตรเพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะ เอาดิเอาร้อยมาให้หน่อยเอาร้อยมาให้หน่อย ขอร้อยขอร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ได้อยู่นะ มันไม่ใช่แบบเครื่องสั่นตัดร้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเครื่องสั่นตัดร้อยมันกระพือเกินไป ผมเคผมก็ถ้าชอบถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมก็อย่าลืมไป ใครชอบ ชุดชามนี้ไว้ยกล้อเล่นๆขำๆนะเพื่อนนะผมแนะนำเลยเทนฟิงวิ่งดันโลนะผมโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย